<laughs> ดูเอาเพื่อนๆ <laughs> อีกทีสิ เอ้า <laughs> โอ้โห
มา มาแล้ว ทึบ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 
แน่นอน <laughs> โอ้โห อ่ะน้อยมั่งสิน้อยอ่ะ ความภูมิใจของเขาสองตัวเนี่ยนะ เช้าพ่อไม่สามารถมาได้ นะ
มาทายากันหน่อยเด้อ
ดีใจดีใจปุ๊บก็กินน้ำด้วยกันเลย แม่ คึกคัก เวลาพ่อมาก็จะคึกคึกคักคักอย่างเงี้ยละ
กินแล้วกินนะ
<laughs> บลาวทั้งคู่
กินแล้ว
<laughs> แม่ขี่หลังเลยแม่ขี่หลังเลยไม่ใช่ขนมลูกไม่ใช่ขนมนะกินไม่ได้เดี๋ยวแย่เดี๋ยวตุยนะเดี๋ยวตุยนะ โอ้โหเลียพ่อใหญ่เลยเหรอลูก พ่อครับเช้าๆมาหาผมด้วยนะครับไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะอย่าเผลอให้หมาเลียเด้อ
ล้างทายาเหมือนนี้
ทายาไปพ่อจะทายาให้หนู พ่อทายาก่อนหนูไม่ต้องดื้อสิ หมดหรือยัง
นี่ตลับมันหมดแล้ว
เดี๋ยวไปหาซื้อเลยไปหาซื้อเลย <laughs> อันนี้
อืม
<laughs> มันก็เข้าใจว่าเป็นของกินนะสิ <laughs> ตุ๊บตับตุ๊บตับสักที ไอ้น้อยไอ้น้อยมันไม่ใช่ของกินลูก มาเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินนะ หงุดหงิดเหรอพ่อทายาแล้วหงุดหงิดเหรอ ไม่หงุดหงิดนะ พ่อก็เอ็นดูหนูต่างหาก เห็นไหม <laughs> ถ่ายให้ FC ดูนะ หนูจะหิวหรือยังหิวยังครับ ยังไม่หิวอ่ะนั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน ฮัลโหลว่าไงครับ โอ้ยพ่อมานี่ไม่ไปไหนเลย เนี่ยพ่อมานี่คุยจ้อกับพ่อเลยนะ
ข้าว
น่ะ
ข้าวมากิน
สองตัวมันน่ะ นั่งเลย อย่านะ <laughs> อย่าแย่นะเอา <laughs> หาเรื่องเลยลงที่พี่เลยเป็นไงอะ เอามันเข้าไป ลงที่พี่เลยเป็นไงอะ <laughs>
ว่าจะกรอกข้าวเองกรอกก็
ความสุข ความสุขของพ่อแม่เราเนาะ ความสุขของพ่อแม่เรานะแบ็คบาวบอกนะ บาวมานี่นะมา ดีพ่อมาแล้วไม่รู้จักแม่แล้วใช่ไหม
เอาส้มโอไปทุกลูก
เอาก็เอาสิ เอาลูกเหลืองๆ เผื่อไอ้ลูกไม่เหลืองก็จะเอามาไหว้ตรุษจีนไงมาเนี่ยฮะ
นี่กรอกแล้ว
อาจารย์จ้าจ้า อันนี้ น่ะ นอนแล้ว แค่นี้ ขอแค่นี้ ขอแค่ได้เจอหน้าพ่อเนี่ย ไม่เจอหน้าพ่อนี่ไม่มีอย่างนี้หรอก อย่าใช้ขาไม่เอาไม่เอา อย่ามาเล่นลูกอย่างนี้นะไม่เอานะ มันสกปรกไหม ให้มันเลียน่ะ บ้าไม่ได้หาแม่มาหาแม่ มา หนูพอใจแล้วเหรอ เจอแค่เนี้ย เจอหน้าพ่อแค่นี้พอใจแล้วเหรอลูก <laughs> อุ้ย <laughs> พอแม่ลุกนี่ก็ลุกทันทีเลย ไม่ต้องมาตามเลย ไม่ต้องมาตามเลยนะ นะ <laughs> ไอ้น้อยนี่ก็ห้อยแล้วนะ พุงอ่ะ พุงเริ่มห้อยแล้ว ย้วยแล้วนั่นน่ะ พุงอ่ะ น่ะ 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 เมื่อก่อนหุ่นเรียวเชียว
แล้วเอาเกาะก็มาไม่ได้เกาะมันดีกว่า
เดี๋ยวที่เกาะมันยากตรงไหนล่ะ ห่วงหมาไม่มีข้าวเม็ดอาหารเม็ดเหรอ
นี่น้อยก็เทให้มันน้อยมันก็อิ่มแล้วไง
โอ้ย กินอะไรนึกหนาน่ะ แค่นี้อ่ะ เทไปเลย มันไม่มีทางกินได้เยอะขนาดนั้นหรอก นะ ไอ้น้อยบอกว่าผม ให้ผมน้อยๆหน่อย ผมจะลดน้ำหนัก พอ เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอ พอ พอ
ไหน
ไม่เอา นี่ก็เยอะแล้วไอ้น้อย มา มา น้อย มา ให้พี่ใหญ่ก่อน ให้พี่ใหญ่ก่อน อ่ะ พี่ใหญ่ น่ะ น่ะ เอานั้นมาให้น้อง ให้น้อง ให้น้อย นั่นน่ะ มันจะแย่งของพี่มาแล้วนั่นน่ะ น้อยน่ะ น่ะ พ่อมาเนี่ย เนี่ย นี่ แบ็ค บาว บาวนี่ บาวของหนูอันใหญ่เยอะหน่อย แบ็คเนี่ย เนี่ย เนี่ย เออ นั่นแหละ พ่อนี่ไม่รู้ใจเลย ไม่เคยจะรู้ใจลูกเลยเนาะ
งั้นไป
ถ้าเช้าตอนเช้ากินแบบนี้แม่ละชื่นใจเลยนะ โอ้ย อาหารเปียกกินยากกินเย็น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมาด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ความน่ารักของน้องหมาสองตัวเรา